หนักด้วยนะ เราจะเหลือแค่สูตรโอเพ่นอย่างเดียวครับเจ็ดหมดแล้ว
เอาแล้วครับมาโดยที่จอดี
ไป แล้วนะไปแล้ว
สตาร์ทลงแล้วไทย โอ้ย เชื่อแล้วครับโตบินชำนาญและเป็นจอดีมาไอ้ขนุนหวานตัดในเข้าไปตัดนอกเข้าไป
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ใช่ขนุนหวานเลยนะเดียว
ไอ้ขนุนหวานมาอีกแล้วเจี๊ยบหวานโอ้โห
ตาบาง
รู้ยอด
แล้ว
เอาแล้วไอ้ขนุนหวานเชื่อข้างไปกับพันโทแล้ว
โอ้ย
ไอ้ขนุนหวานมันก็จะผ่านโฮช็อตอีกแล้วพันโทไม่ออกพันโทไม่ออก
เฮ้ย ขนุนหวาน ขนุนหวานได้ก่อน
ไอ้ขนุนอีกแล้ว
31นะ
เป็นครับลูกหน่วยครับบ้านที่อนุบาลจาก300 ยอด
โอ้ที่โน่นก็รอเชียร์กันมากมายทีเดียวนะที่300 ยอด
โอ้โหเอาหกยอดแล้วตอนนี้มือรับแขกบ้านแขกเมืองพันโทที่ทำงานก็ไม่ยอมเลย
กาวานคนนี้เอาจังเลยว่ากาวานนี่ไม่ธรรมดาเว้ย
เอากันแล้วในขณะที่พันโทก้าวถูกว่าไอ้ขนุนหวาน
ไอ้กาวาน
อ้าว ไอ้กวานเครื่องไม่ไปแล้วไอ้กวานกู
ที่ไหน
ไอ้กวานกูหมดศูนย์เลยโอ้ไอ้กวานกูอีกแล้ว
ไอ้ท้องไปแล้ว
ที่ไหลท้องเสียแล้วไปกันเลยเอ้าไปติดอะไรอยู่เอฟพีที่ธนุพงศ์บันเทิงรีบไปรีบไปเร็วมันติดเส้นมา ข้างหน้าของเสียอยู่คันนึง
แล้วเราไปเหยียบของตายเยอะ ปัดใหญ่เขา
โอ้เอาละปัจจยาแสงมันมีบอสซ่ามาที่ท่านคนไทยเนี่ยตายกันแล้วถนนหวานขึ้นไปเลยตามมาด้วยลูกชายช่างอาทิตย์ครับผมผู้ชมเป็นอันดับที่2ครับตอนนี้ผู้ชมที่3ที่3เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหไอ้กวานกูเครื่องคล่องขึ้นมาอีกแล้วพอโดนแสงหมดเครื่องมันคล่องโอ้โห โดนแสงไป3 คัน
แม่ไม่น่าเชื่อรถมาดีๆเนี่ย
เอาต่อไปอย่างเดิมคุณไปเกตโนวีเอารถเข้าเอาแล้วนี่ไอ้ขนมหวานบอกสบายล่ะเป็นเมื่อเพื่อนฉันเครื่องไม่ค่อยคล่องเอาแล้วตอนนี้ไอ้กวานกูหลังจากที่เครื่องก็ที่
ก็ไม่ดีแล้ว
อีกแล้ว อีกแล้ว
ก็ยังไม่ดี
โอ้โหหนูเล่น3 8 8ปัจจยาแสงมณีก็ปิดสายเล่นกันเสียเลยเสียวจะขาดเอานะสิ
แหมคันเร่งมีเท่าไหร่มันก็ใส่กันแหลกไหลเนี่ย รถเคหรือเปล่านะ
ใช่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 และนี่ใครโดดเล่นท่าอยู่เนี่ยเอาไปเกิดอะไรขึ้นกับบอสเซอร์นาทีทัศนีชัยมันอยู่ท้ายขบวนเลยทีเดียวเชียวตะมั่ง
โอ้โหแล้วมาเสียงดีซะด้วยแล้วเสียงมาเต็มที่เลยพันโทพันโท พันเท้า โอ้ยมันไม่ไหวจริงๆเนี่ย
โอ้ก็เครื่องกระตุกครับไม่สามารถกระโดดเนินได้อันตราย
อ๋อ และไอ้นั่นก็อยู่ระดับแว่นไปคาอยู่นั่น
โอ้มาแล้ว เดียวรู้เรื่อง ก็จะไปต้องตุ่มให้ลงวะ
สุดท้ายหรือยังเนี่ยสุดท้ายเข้าแล้วสนามที่เจ็ดเข้ามาแล้ว
นะ มาทีขนม ร้อยปี
โอ้
อ้าว โอ้ เครื่องไอโฟ